สายลุยไฟฟ้าอดใจรอนิดหน่อยกับเจ้าตัว iCar วี ยี่สิบสาม เข้าไทยแน่สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็คือ iCar วี ยี่สิบสาม นะหรือทำตลาดในบ้านเราภายใต้แบรนด์ชื่อว่า Jaecoo นะครับใครชอบแบบรถทรงกล่องนะครับ เจ ซิก ที่ตอบโจทย์นะแต่ตัวนี้บอกเลยว่าสวยกว่านะไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ไฟโคมดูคลาสสิกพร้อมกับระบบ safety ทันสมัยนะมีเรดาร์ด้านหน้า สอง ตัวตรงมุมเซ็นเซอร์มีตรงกันชนมีด้านล่างอีกนะแถมด้านล่างมีการปิดเวลาเราขับลุยนะทางดงทางดินมีการป้องกันกระแทกใต้ท้องด้วยเจ๋งไหมล่ะสิ่งที่เจ๋งเลยก็คือที่เปิดประตูเป็นแบบนะมีไฟนะครับแล้วก็พับเข้าไปอย่างนี้นี่นี่ ตัวนี้นะฮะมีระบบขับเคลื่อน สอง แบบก็คือขับเคลื่อนแบบ หนึ่ง มอเตอร์ Rear Wheel Drive หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แรงม้า แล้วก็ All Wheel Drive สอง มอเตอร์ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับ วิ่งได้ไกลสุดนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยหนึ่ง โลต่อการชาร์จตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ด้านในนะครับ ต้องบอกว่าตกแต่งดูหรูหรานะ สไตล์ Range Rover แต่ก็มีความเป็นลุยๆอยู่นะนี่มีความร็อกๆนะ ช่ององค์ช่องแอร์เป็นแบบ manual นะ ไม่ใช่ไฟฟ้าหมดเลย ที่นั่งแถวสองนะครับจะเห็นว่าค่อนข้างกว้างขวางนะเป็นรถทรงกล่อง headroom นี่เหลือนะครับ legroom นี่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็นั่งสบายอยู่นะฮะด้านหลังสิ่งที่ให้มานะก็คือกล่องตัวนี้อันนี้เก็บของไม่ได้ มีเรดาร์ให้มา สอง มุม เซ็นเซอร์ด้านล่างเหมือนกัน สอง ตัว กันชนอีก สี่ ตัว เปิดท้ายดูปึ๊บนี่แบบตู้กับข้าวนะ เปิดข้าง สไตล์ลุดลุยลุยนี่ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มี safety box นะ อ๋อเก็บของด้านในนี้ได้ เฮ้ย เท่ สำหรับเจ้าตัว iCar วี ยี่สิบสาม SUV สายลุยไฟฟ้าคันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่จีนนะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทนะ ส่วนตัวท็อป สอง มอเตอร์อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เข้าไทยนะ ต้องบอกว่าน่าจะมีล้านกว่าๆนะ ตัวเต็งที่จะต่อจากตัว Jaecoo เจ ซิก ก็คือ iCar วี ยี่สิบสาม คันนี้ คิดว่าน่าสนใจไหมล่ะ?